สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน OFFiCIAL นะคะมื้อนี้เข้ามาเจอนะคะ ท่าน
มือครับเปลี่ยนนะคนมือ
โอภาสนะคะเพิ่นมาตรวจงานนะคะเขาบอกว่า ตู้เนี้ยมันมีการโจรกรรมบ่อยมากถูกรับแจ้งบ่อยมากเพิ่นเลยมาขอกลุ่มเฮาเพิ่นเลยสงสัยว่าเฮามาแต่ไสอีหยังจังไดนะคะ เราไปดูเลยก่อนว่าบรรยากาศเป็นยังไง ตอนแรกตกใจตัวสั่นเบิดนึกว่าถูกจับมาได้แท้
ผมไปสอนหนังสือเนี่ย ผมเป็น
วันนี้นะคะ เป็นวันมินิคอนเสิร์ตมื้อสุดท้ายปัญปัญก็เลยรู้สึกว่าอยากมอบของขวัญพิเศษให้กับนักดนตรีเพราะว่าหมอลำเฮามันได้รางวัลหน้าฮ้าน พอสมควรนะคะแต่ว่าเราก็จะแบ่งส่วนนี้ให้ทีมนักดนตรีรถตู้มากกว่าคันสีดำของเรา เพราะว่าเฮาอยู่ร่วมกันคันนี้นะอบอุ่นมากๆ ทุกคนแบบเป็นกำลังใจพวกเรา เราเป็นกำลังใจพวกเขานะคะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยของเฮา เข้าห้องน้ำดูที่สุดเพิ่นก็บ่จ่มนะคะ
จมโพด
จ่มแต่บ่ได้ยิน <laughs> เอามอบรางวัลแล้วกันนะคะ
ผมกินนะ ผมกินกาแฟดำ ไม่กินมีวัน
เป็นขวัญกำลังใจครับก็
ขวัญกำลังใจ
เอ้ารับครับแบ็คโอ้มือแบ็คมือแบ็คนี่
ขวัญกำลังใจ
ว่ายินดีครับยินดีครับยินดีครับ
เอาพ่อแม่
โอ้ไม่ไม่ นี่มุกเขานี่มุกเขามุกเขามุกเขา
พ่อแพ้ครอบครัวพ่อแพ้
เดี๋ยวเดี๋ยว รถคันนี้กับมาน้ำตัวนี้ ป้า
เฉพาะนักดนตรีเฉพาะนักดนตรี
เฉพาะนักดนตรีค่ะ เฉพาะนักดนตรีนะคะ
ขวัญกำลังใจ
ขอบคุณมากที่ให้ความรู้นะคะ
แกง่วงแกง่วงสวัสดีครับ
นะคะฉันขอบคุณ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
มาให้ความรู้ในด้านของมิจฉาชีพนะคะที่มาโจรกรรมได้ความรู้เยอะมากมายเลยแล้วก็เป็นเกียรติของพวกเรามากๆเพิ่นมาคุยนำนะคะ ดีใจมากๆ
ครับครับ
ไปนักดนตรีดนตรีต่อ
เอาทีมนักดนตรี
ไปไหม โอ้ยเกินไป
ได้เซเว่น ละ5 บาทแกง่วง
ไม่มีหลุด คือเราเกรงใจ
พ่อมาละเบิดเหรอ
เฉพาะนักดนตรีเฉพาะนักดนตรีแอดมินในเงินโอ้ยทางพี่ เออบ่ได้ง่ายดอก ป้าเข้าไปเอาเซเว่น
ใช่ไหม เอาพิเศษก็ได้ให้แอดมินที่น่ารักของเรา
คายกลังแหน ครับนี่มอง
ไอ้มหาเราใส่เงินมาเป็นดอกเรากินเขาวัด เรากินเขาวัดใส่เงินมาเป็น
ครบแล้ว
นั่นนี่ผมได้มาจากนางเอกปัญปัญ
เอ้าเขาเซเว่น
ผมก็สิเก็บไว้ได้บ่ฮึ
เก็บไว้หัวบอลนอนเนอะเพื่อถือเลขได้ตัวใดนี่ตัวใดนี่75
เอาคันออกเจ็ดหามานี่ 675ซื้อเลยครับงวดนี้ครับ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
เดี๋ยวผมเสียไปเขา
ต่อหน้าต่อตาตำรวจข้างนอกซื้อเลขซื้อเบอร์นี่เนาะ
ทุ่มรอดทุ่มรอด
ซื้อใต้ดินนะครับ
ทุ่มรอดเอาแค่ใบเดียวละทุ่มรอดมา
ใบเดียวใบเดียวทุ่มเลย
ทุ่มยากหลาย
ขายหน้ามาซื้อรถ
ทุ่มยากหลายเอาแค่ใบเดียว
บ่เหลือจักอย่าง
ได้แค่ใบเดียว
ก็เสียไปซื้อหวย
ขอบพระคุณมากๆขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณมากๆที่ให้ความรู้คืออันนี้คือมาตรวจทุกมือมันปะคะ
มามือเว้นมือ เพราะว่ามือเขาเว้นแล้วมาเขาเว้นมือเว้นมือเดินทางปลอดภัยนะ
ใจดีเนาะ
ขอให้เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณหลายๆค่ะ สุดยอดมากๆค่ะกาแฟเด้อเฮงๆรวยๆ
ก็ว่าไปเนี่ย ผมสอนเทคนิคเรื่องการเซลฟี่เนี่ยใช้นิ้วชี้กับนิ้วก้อยแล้วก็ตัวนี้บังคับเนี่ยมันจะไม่แล้วก็
ใช่เนาะหนูก็ทำเผลอทำอย่างนี้อยู่ค่ะ
ไม่ใช่
เผลอแต่หนูไม่ได้ตั้งใจ
นี่ทำได้เลยเพราะตัวเนี่ยมันล็อกอยู่แล้วหนูเนี่ยเอาป๋าทำดู ป๋าทำได้
ได้
เพราะว่าป๋าขนาด เนี่ยขนาดล็อกหัวนมยังล็อกได้เลยฟันเขาอะ
ล็อกเงินเมียก็ล็อกได้เหมือนกัน
โอเคครับ
ได้อยู่ได้พอหนูก็เห็นคือยังเราบอกอะ
ได้อยู่
พ่อก็ยังสิประจำเลย แต่ว่าถ้านิ้วผู้ใดสั่นก็เฮ็ดยากแต่ทำบ่อยๆมันก็มันสิบ่สะเทือนสิบ่สั่น
เอาแต่เขาก็จับ
แม่หนูก็จับประมาณนี้คันผู้ใดนิ้วยาวเด้ถ้านิ้วสั้นมันก็
เขาก็เทียบตามมือเขาน่ะเนาะ
แม่นค่ะ เอาค่ะซอยค่ะกาแฟมาสิแจกตำรวจตู่คันสีดำโอ้แต่มันจอดพอดีเหมาะเจาะ
พอดีได้น้ำกัน
บอเรียนค่ะแจกกันทุกคนน่ะละนักดนตรีละค่ะพิเศษไปทางแอดมินที่มากับรถของเราท่านอื่นไม่ต้องน้อยใจนะคะ
ช่วงนี้พอได้อยู่
ค่ะ
ไม่มีคอนเสิร์ตยังพ่อ ใน มีงานอยู่มั้งช่วงนี้เพราะว่า
เบิร์ดแล้วค่ะต่อไปก็เตรียมตัวซ้อมเปิดวงแล้วค่ะเปิดวงกันยานี้ค่ะ เปิดวงกันยานี้เราก็จะ ยิ่งยาวกันเลยค่ะป่านนี้หลังหนาฝนค่ะ เข้าหน้าหนาว
เป็นกำลังใจให้เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณมากๆนะคะ
ทุกผู้ทุกคนเด้อ
ตกใจเบิร์ดเห็นตำรวจยังไงพวกหนูก็ตกใจคือไม่ได้เห็นยังผิดเลยแต่เห็นนี่คือรู้สึกกลัวเลยอ่ะ <laughs> หยันค่ะ กับทหาร แต่มันไม่เท่าตำรวจกลัว แซ่บบ่ยิ้มบ่ เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะมันมากินคือพอกับแม่หนูเลยไส้กรอกรมควัน มันมากิน เดี๋ยวมันไปดูในเซเว่นนะคะว่าอนิษา ได้อะไรกินแล้ว
วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเขาเล่นคอนเสิร์ต
สาได้อะไรกินลูก
เนี่ยอุ๋งอิง
อุ้งอึ่งค่ะอุ้งอึ่ง
อุ้งอึ่งกินแต่มาม่าเนี่ย เดี๋ยวให้ไปเจอกับน้องดักแด้
อยู่ไหนคะ
ฮะ
น้องดักแด้อยู่ไหน
เดี๋ยวน้องดักแด้เข้ามา
น้องดักแด้
แต่ว่าน้องอุ้งอึ่ง
ชอบ
เดี๋ยวมีน้ำดื่มให้ครับ
ค่ะ
ครับ
น้ำดื่ม น้ำแข็ง ปัดเดี๋ยวเด้อ ปัดกินผู้เดียวสองโถเลยเหรอหื
หาเรื่องอีกแล้วถ่ายคลิปหาเรื่องอีกแล้ว หาเรื่องอีกแล้วให้คนมาให้น้องอีกแล้ว
ยามผิดกันดูมันก็ฮักกันหลายขึ้นจากว่า มันก็อยากพ้อกันมากขึ้น
เอาติ๊บมาดูนี่
ติดยังอีก
ติ๊บให้เบิดรถตู้มันยก
ยกว่างก็ได้นี่ ห่วย
แล้วไปถึงกี่โมงเลยถึงบ้านอ่ะ
สายๆเลยค่ะ
เหรอ
กว่าจะจอดกว่าจะนั่ง
เที่ยง
เกือบเที่ยงค่ะ
บ่าย 2อะ
กว่าจะนั่นกว่าจะ จะเกินไปบ่าย 2นั่นบ่ได้นอนหรอ
โอ้ยขิงเป็นขยะที่เกิดเงียเนาะ
ฮะ
มาเผ็ดนะจ๊ะ
เธอ ไปแล้วแล้วไปแล้วขอบคุณมากๆนะคะเลยไหม กันหมอม่วนดีดีค่ะ ฟังเป็นเหตุความรู้พออะไรยังกินค่ะ ไอ้ตะโอ้นั่นนี่แหละ พอได้ยังกินแล้วค่ะ ร่มเอา ลองทองกันไปค่ะน้ำทางเดินทางอีกยาวไกลนะคะ เดินทางอีกยาวไกลแต่ว่าปันปันยังมาท่านเหลืออหย่างกินเพราะว่าบนรถของกินเยอะงั้นจะเอาแค่น้ำแล้วกันค่ะ บริคิดที่เด้ กินแต่น้ำ นั่นแหละน้ำอึ๊บ บ่ได้รวยนะคะแล้วก็ไม่ได้ทิปเยอะมาอะไรก็ไม่ได้แบบมหาศาลนะคะแต่ว่าให้ทีมนักดนตรีเพราะว่า เขาเล่นดนตรีไปกับเราสู้ไปกับเรานะคะเฮาอยู่ข้างหน้าเวทีถึงจะมีแบบเหตุผลแบบว่า เรามีค่าชุดที่แพงค่า เครื่องสำอางค่าอะไรที่ต้องเสียทุกวันค่าเดินทางทุกวัน ตรงนั้นก็มันเป็นในส่วนหนึ่งที่พวกเราต้องรับผิดชอบด้วย แต่ว่า สิ่งที่พวกเราได้มานั้นมันก็ไม่ได้มากมายแบบจนล้นหลามจนเหลืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราอยากให้คนที่สู้มาด้วยกันนะคะทีมนักดนตรีถึงจะบ่ให้บ่หลาย คนละ100 200ก็ว่ากันไปแต่ก็ มันคือความภูมิใจค่ะ ภูมิใจที่ครั้งหนึ่งเราเคยทำสิ่งดีๆให้กับ ทีมคุณพ่อพี่ๆน้องๆนะคะที่อยู่ในวงนำกันค่ะ มื้อหนึ่งมื้อใดมื้อหนึ่งที่ สมมุติว่าต่างคนต่างแยกกันไป อนาคตไปพ้อกันก็สิได้คิดฮอดคิดถึงกันนะคะ สร้างความสุขสร้างความดีไว้เพื่อให้คนจดจำเป็นสิ่งที่ดีค่ะ หลายๆคนก็ให้นะคะ มีนักร้องศิลปินหลายคนให้หนูว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะว่าทีมนักดนตรีไม่มีโอกาสได้เดินมาข้างหน้าไม่มีโอกาสได้รับทิปคืออย่างหมอลำนักร้อง แต่เราก็ให้ด้วยน้ำใจ นะคะ ถึงพวกเราสิอะไรหลาย ๆ อย่างลงทุนลงแรงลงนั่นลงนี่ แต่นั่นมันคือส่วนที่เราไม่ชอบก็ว่ากันไป แต่ว่าส่วนของน้ำใจพวกเราก็มีให้บ้างถ้างานใดเราบ่มีเงินได้บ่หลายจั่งซี้เราก็บ่ได้ให้นะคะ อ้าวเพิ่งเข้ามาเหรอ
เอาเพิ่งเขามาว่างานนี้ไหมพี่ไม่ได้ออกนะ
อนิสามันเอามาม่าสองถ้วยเลยมันอะ
ฮะเดี๋ยววะ
มาม่าสองถ้วยมันเอาไปซดแตะน้ำเสร็จบ่กินยันอ้วนลงวะ
ซาบาน
อีหลี
เราโอ้ไปเพราะลูกอุ้ยเรากินมาม่าสองถ้วย
กินอะไรต่อเป็นภาษาจีนแบบ
อ๋อเมื่อกี้อ่ะแม่นางเขานี่อ่ะ
เออ
เออ เธอได้เอาอะไรบ้างนะ
ไหยี่อ่ะไม่นางไหยี่
เออแม่นางไหยี่อ่ะเออ เธอแบบว่า เธอได้ฉันมาม่าไปเอ้ยเธอได้อย่าก่อนเธอได้เสวยมาม่าไปสองคำโอ้โหเธอบอกว่ากลัวอ้วนฉันเสวยเฮ้ยตบปากแล้วอ๋อเธอได้เสวยมาม่าไปสองคำอ่ะอ๋อเธอบอกว่าเธอกลัวอ้วน ตั้งแต่เดินทางด้วยกันมาข้ายังไม่เห็นนางลดเลย
โอเค อย่าคายนางมากแล้วนางมาด่าเฮาเอาเรื่อง
ไล่สดบ่เลย
บออัดคลิปได้พี่ซื้อของละโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
สำหรับคลิปนี้ปัญปัญต้องลาไปแล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม คลิปนี้มีรอยยิ้มฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ปัญปันและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามฮักแพงค่ะ สวัสดีค่ะ